อ่ะสวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก แหน่งแน่งๆอ้าวหมูเจ้า มื้อนี้ข่อยสิพาหมูเจ้ามาใส่ นะครับเนาะคิดว่า ศาลนี่พ่อทองแหล่ตั้งใจคือว่าเคยเว้าไปแล้วว่า สิมาแต่เฉพาะศาลใดเข้าแต่ว่างวดที่ผ่านมาดอนขุมเงินบ่ทันได้ มาขอเพิ่นเนาะครับเนาะบัดทีนี้พ่อทองแหล่คนเดิมฝัน เห็นปู่ย่าดอนขุมเงินดอนขุมเงินมื้อนี้พ่อทองแหล่ต้องมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะ บัดทีนี้ งวดแรก ของเขาพรรษาดอนขุมเงินเนาะครับเนาะไป พ่อทองแหล่คนเดิม ไปว่ากันก็นะไปถามข้าวถามข้าวมันก็นะ นี่ครับเด้อนี่คือบริเวณ ดอนขุมเงิน สถานที่ แห่งโบราณสถาน นะครับเนาะคือ หมองนี้แหละครับ สถานที่กว้างนั่นทางนี้ผมบ่เคยได้ย่างมา ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเบิ่ง จักเถื่อนะครับเนาะไป ผมสิพายางรอบๆไปจักก่อน ก่อนสิเข้าเรื่องเข้าเล่าว นะครับเนาะ นี่ก็ พามาส่องเบิ่ง ป่ายอีหยังเห็นอีหยังของเพิ่นบ่ นี่ครับเด้อ นี่มันทางอีหยังลงไปบุ นี่มันเป็นทางแล้วครับเนาะ ท่านผู้ชม นี่เป็นทางลงไปโซวออกไปหัน นี่ ทางยางลงมาจากดอนขุมเงิน เบิ่งป้ายกันนะ มันคือบ่มีตัวหนังสือเนาะ อ่ะไป ปุ่นเด้อขับสาร ปู่ย่าดอนขุมเงิน พอต้องแล่ผ้ายางมา รอบๆเบิ่งจักก่อนมีหยังบ่ มีเห็ดเกิดบ่ตัว เนาะครับเนาะ ไปขอพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิม มูเจ้า พร้อมกันนะครับเนาะ ครับเด้อ มือนี้มากับน้องเล็ก6ข้าง70พุ่นจอดอยู่พุ่นนะครับเนาะ ไป เบิ่งอีกจักหม่องกันนะ เดี๋ยวจังสิไปหาเพิ่น ไปคารวะปู่ย่าดอนขุมเงิน นี่ก็เป็นหม่องใดเพิ่นบุนี่ ครับเนาะ เป็นจกโลกอยู่ นะครับเด้อปู่ย่าดอนขุมเงินเดี๋ยว ไปขอพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิม มาเบิ่งกันนะ ฝนตกน้ำท่วมน้ำหลายเด้ปีนี้ เอามาเบิ่งสางเพิ่นกันนะ ครับเด้อ สางปู่ย่าดอนขุมเงิน สางตัวนี้โอ้น้ำขึ้นหลายตัวนี้สางตัวนี้นี่อยู่ในใจกลางสถานที่หม่องนี้เนาะครับเนาะ เป็นบ่อนี่ ย่างรอบๆเบิ่งกันนะพอต้องเรีย ขอโทษขออภัยด้วยครับนะ พายังมาชมบึง ของพอทองแลเคยซอง นี่ตัวนี้ครับเลขตัวนี้คือพอทองแลสิมาซองให้หมู่เจ้าประจำให้เบิ่งเป็นแนวทางประจำเด้อครับเด้อใส่หนอ ซองแต่ออกดูครับ นี่ครับ นี่ครับเด้อเลขตัวนี้ผมสิซองให้เบิ่งประจำ ออก36ที่บ่ขันอย่าลืมนะครับเด้ออาจจะเป็น39ก็ได้งวดที่ป้านี่นะครับเนาะ1 สิงหาคมพ.ศ. 2567ไป เบิ่งใกล้ๆ ไปขอเพิ่นเป็นทางการ พอถึงเดิมคนแล ครับครับครับ ครับเด้อ เนี่ยศาลปู่ย่าดอนขุมเงินมื้อนี้ผมพอต้องแหล่คนเดิมมาดีมางาม อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาพา FC มาขอโชคขอลาภกับปู่ย่าดอนขุมเงิน เมื่อคืนฝันเห็นปู่ย่าดอนขุมเงิน มื้อนี้ตามให้ด่วนเนาะครับเนาะอ่ะไปท่านผู้ชม ตั้งหวยไล่ก่อน มาบัดที่นี่ มากราบมาไหว้พร้อมพอต้องเดินคนแลนะครับเนาะ สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลกมาท่านผู้ชม เดี๋ยวมาขอพร้อมกันกับพ่อทองแหล่คนเดิม ปู่ย่าดอนขุมเงินเมื่อคืนฝันเห็นปู่ย่าดอนขุมเงินนะครับเนาะ <coughs> ขออภัยครับ มา เอาโดนเอานี่ มาให้เพิ่นดื่มกันนะปู่ย่าดอนขุมเงิน นานๆมาหาท่านนะครับเนาะ นานๆพ่อทองแหล่สิมาเยี่ยมยาม ปู่ย่าดอนขุมเงินบัดที่นี่ ตั้งใจสิบ่มาในบุงวดนี่เพิ่นไปเข้าฝันครับ ว่าให้มาหาเพิ่นนะครับนะ ผู้ชม นะอย่าลืมอย่าผ่านนะครับงวดนี้ เพิ่นให้มาหาปันนี่นะครับเนาะ มาเที่ยวใดไม่เคยพลาดหรอกครับปู่ย่าดอนคุ้มเงิน คือเพิ่น ผมพอทองแลคนเดิมลูกในบ้านหวานในสวนของเพิ่นแล้วครับเนาะ ขอเรียกเสี่ยงซี่กับเรียกธูปสองอย่าง อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาทุกขามาดีมางาม พระ FC ทุกเพิ่นทำมาหากินลำบาก มาขอโชคขอลาภปู่ย่าดอนคุ้มเงินผู้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับเนาะ เชิญมาดื่มนะครับนะปู่ย่าดอนคุ้มเงิน เชิญมาดื่มที่ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมเอาแก้วมาให้ดื่มให้ถวาย นะครับเนาะ จัดให้3ตัวนะครับนะจัดอาหารหวานข้าว มาหาปู่ย่าดอนคุ้มเงินนะครับเนาะ ไฟพอต้องแหล่ สิงลืมไฟพระเจ้า สิงลืมอยู่แล้วหาลังเถือกก็ได้ ลืมก็บ่ลืมนี่ทอกัน อยู่ในตัวผมต้องเรียนนี่ บ่ลืมหลายก็ลืมอยู่ ว่าทอกันไรถูก เดี๋ยวครับผมจุดธูปจุดเทียนจุดหยัง เดี๋ยวมาบอกก้าวคนสันตัวมูเจ้าจะค่อยมาส่งกิจส่งหยังมาไหว้พร้อม ค่อยเป็นหยัง เพิ่นให้โชคให้ลาภ ย่างคักได้ วัน ผมเห็นผู้เฒ่า มาท่านผู้ชมมากราบมาหนังพร้อมพอต้องเดิมพอแล้วนะครับเนาะ มาไวเคียมไวพอต้องเหลือคนเดิม ไม่พูดพร่ำทำเพลงเพิ่นให้แล้วกลับตัว นะครับเนาะขอ เรียกถูกก็เรียกเสี้ยมซี่สองอย่าง ยกข้าวตัวนะครับเนาะปู่ย่าดอนขุมเงินอย่าเฝ้าดับแล้วครับเนาะ ใส่ถูกจะก้อนตัว มันล่มครับ น้ำขึ้นครับ ขี่รถผ่านมาบองหัน บองสะพานบองฝายเพิ่นนะครับเนาะฝายกันน้ำ โอ้ นายกเทศบาล เพิ่นขยันนี่แหละครับพอต้องเรียขี่รถผ่านมาพ่อเพิ่นมาเบิ่งตะเสาเลยมาเบิ่ง น้ำนี่มันหน่อยมันหลายปันไดเพิ่นมาตรวจครับป๊าด นายกเทศบาลจะปาขันขยันอยู่ต้น ตื่นแต่เช้ามาตรวจน้ำแต่เช้าเลยวะพอทองแลเห็นอยู่ ทำท่าบ่เห็นเพิ่นครับขี่รถสวนกันนะครับนะ เห็นอยู่มันเป็นไผคุณนาเนาะป้าดเพิ่นมาขยันต้น ดีครับดีนะครับเนาะ มาท่านผู้ชมบอกที่นี่มาบอกมากล่าวพร้อมพอทองแลคนเดิมมาขอโชคขอลาภ เรียกรางวัลใหญ่ งวดวันที่1 สิงหาคมพ.ศ. 2567มาท่านผู้ชมมาว่ากันนะ เนาะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อ ปู่ย่าดอนขุมเงินผู้ศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์บุญบารมีหลาย นะครับเนาะมื้อนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมพา FC ทั่วโลกมาขอโชคขอลาภกับปู่ย่าดอนขุมเงิน มาขอโชคลาภผมขอขอบคุณย้อนหลัง ปู่ย่าดอนขุมเงินให้พ่อทองแหล่ บ่เคยกลับบ้านมือเปล่าต้องไปฝากไปตอน FC ผู้เพิ่นกำลังชมอยู่ปู่ย่าดอนขุมเงิน ผู้ศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีหลายหูทิพตาทิพสิบบ้านซาหาบ้านลือ เหาะเหินเดินอากาศให้กวดนี้ดีกวดใส่เนาะครับเนาะปู่ย่าดอนขุมเงินมื้อนี้ ผมหวังว่า ผมสิมาขอเลขเสี่ยมซี่ เลขท้ายลงที่1 3ตัว แล้วกับเลขกับเลข2ตัวรางแล้วก็กับเลขทูบหลังจากผมพ่อทองแหล่คนเดิมก้าวจบ สิเชิญปู่ย่าดอนขุมเงินลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขทูบให้ผู้ขาอันหนึ่งแล้วก็เนาะผมพ่อทองแหล่คนเดิมหวังว่าปู่ย่าดอนขุมเงิน สิเปิดประท่านเลขไทยรางวัลที่1ให้แก่ FC ผู้ขากำลังชมอยู่ให้เพิ่นเป็นเศรษฐีไหมนะครับเนาะ ปู่โปรดประท่านบ่ต้องกลับนะครับว่าเอา3ตัวตรงๆและ2ตัว นี่นะครับผมหวังว่าปู่ย่าสิประท่านให้ โดนๆมาหาเจ้านะครับเนาะโดนๆมาหาปู่ย่าเมื่อคืนไปเข้าฝันพอทองแลว่าให้มาหาเนี่ยพอนะครับนะเอาจัดนักครับปู่ย่าดอนขุมเงินผมพ่อทองแลคนเดิมลูกในบ้านหวานในสวนผมหวังว่าสิจัดให้ลูกหลานนะครับเนาะจัดให้ลูกหลานไปฝากไปต้อน FC ผู้เพิ่นกำลังชมอยู่สาธุ มาบัดที่นี่ ปู่ย่าดอนคุ้มเงิน เชิญปู่ย่าดอนคุ้มเงิน มาหยิบเลข ธูปให้หมู่เจ้าตัวเนาะครับเนาะ อยู่ในนี้นะครับปู่ย่าดอนคุ้มเงินหยิบเลขธูปเลขไทยรางวัลที่หนึ่ง3ตัวและ2ตัวอยู่ในนี้มีปู่ย่าดอนคุ้มเงินที่มองเห็น หูล่วงหน้าครับเชิญครับอันเดียวครับ นี่ปาด เป็นหยิบไผ่ไหม อ่ะมาที่นี่ มาว่ากัน จุดธูปตัวล่มอย่าล่มเลยครับนะให้ผมจุด ให้หมู่เพิ่นเบิ่งจะก่อนตัวเมื่อเบิ่งพร้อมกันเนาะเฮา กับไผอยู่นี่ เฮากับข่อยนี่ล่ะ อันนี้คือย่ามมือเศร้า ย่ามมือเศร้ากะบ่เศร้าปานใดดอก เดี๋ยว ทายถ้ำนี่ก็ไปกินของง่ายตัว ครับ ปู่ย่าผมเงินไอ้กับละเอาให้ทุกขาปังๆโลดเป็นเห็นคักๆเลยนะ3ตัวงวดที่มาเนี่ย1 สิงหาเนี่ย มา บูเจ้า มาปู่ย่าดอนคุ้มเงิน บัดที่นี่มาหยิบเลขเสียมซี่3ตัวเลขท้ายลงที่หนึ่ง งวดประจำวันที่1 สิงหาคมพ.ศ. 2567ให้เพิ่นเบิ่งคักๆกันนะ มา เบิ่งความกันคักๆโลด คักๆก็เบิ่งคักๆอ้าวหมายแรกของเลขท้ายลงที่หนึ่งงวดประจำวันที่1 สิงหาคมพ.ศ. 2567ปู่ย่าดอนคุ้มเงินจัดนะครับเอ้า แหน่งแน่งหมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปูยาดอนขุมเงินหยิบให้หมายเลข9ครับ หมายเลข9หมายเลข9คักๆว่าบัตรที่นี่หมายเลข9 9กับ6ตัวเดียวกันเด้อครับจ้า บัตรที่นี่ ต่อจากหมายเลข9มาปูยาดอนขุมเงินเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหมายที่สองเชิญครับท่านเอ้า หมายที่สองเป็นเลขสองเป็นเลขตัวที่สองของเลขไทยรางวัลที่หนึ่งหมายเลข 4ครับ หมายเลข4ร่วมกัน94หรือ64นี่หัวต่อเก้ากับหกตัวเดียวกันเอาอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับนะ อันใดก็เกิดขึ้นได้เอามาที่นี่จีไม่ตัดสินยางคักปู่ย่าดอนคุ้มเงิน จัดมาคักคักนักนักปังปังโดนโดนจังมากขนาดระดับเข่าฝันปันนี่จากหัวตัวเอา ตัวตัดสินหมายที่สามเลขเซียมซี่ งวดประจำวันที่1 สิงหาคมพ.ศ. 2567ปู่ย่าดอนคุ้มเงิน จัดมาไม่ตัดสินเป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งหมายที่สามเชิญครับท่านเอ้า หมายที่สามหมายตัดสินเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งปู่ย่าดอนคุ้มเงินหยิบให้ตัวใดนอหมายเลข <laughs> ห้าครับ หมายเลขห้าฮือฮานี่ฮือฮือ เบิ่งเอาฮือฮานี่ฮือฮัน ฮือเลขห้าย่างคักชัดเจนร่วมกัน945หรือ645 945หรือ645นี่คือเลข ก็พกตัวเดียวกันเอามาที่นี่ มาสองตัว ปู่ย่าดอนคุ้มกัน จัดให้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมสองตัวคักๆนะครับเนาะ อ้าวเลขท้ายสองตัวข้างล่างงวดประจำวันที่1 สิงหาคมพ.ศ. 2567ปู่ย่าดอนคุ้มเงิน จัดหนักๆเน้นๆยางคักสองตัวว่าต้องกลับคันมันกลับไปก็ไปเพิ่มเงินอีกตัว <laughs> มาหมายแรก บ่แมนหมายล่างของสองตัวแรกเชิญครับท่านเอ้า หมายล่างของสองตัวแรกหมายแรกของสองตัวล่างหมายเลข4ครับ หมายเลข4นี่นะครับเนาะอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับนะ มาที่นี่ ปู่ย่าดอนคุ้มเงินไม่ตัดสินเลขสองตัวล่างได้มาที่นี่เอาคักๆลวดเนาะครับเนาะต่อจากหมายเลข4มา เลขสองตัวล่างไม่ตัดสินเชิญครับท่านเอ้า สองไม้แย่งกันออก สู้ไม้นี้บ่ได้ หมายที่สองเลข รางสองตัว หมายเลข 8ครับ หมายเลข8ร่วมกัน48 48 8เพิ่นว่าโรงเรียนมาวินชาแนลนี่8กับ3เป็นพี่น้องกันก็แล้วแต่นะครับเนาะ คันมัน8กับ3เป็นพี่น้องกันนี่ปู่ขุนหาญล่าสุดของพอทองแลนี่เลขเซียมซี่เลขธูปเพิ่นให้868หรือ363นะครับเนาะ เอามาที่นี่ เก็บตัวเลี้ยวเราเมียมาที่นี่ที่เหลือยังนอ ที่เหลืออีหยังก็ให้เพิ่นไปแล้วตัวโอ้ขานดอกเว้ย ขานนะครับเนาะอ้าว ให้ขานไปเกาะ ขานไปนอเว้ย เอาขานก็ได้ขานอีกก็ได้ตัวบ่บาปดอก อ้าวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่1 สิงหาคมพ.ศ. 2567เลข ทั้ง3ตัว2ตัวละ ปูยาดอนคุมเงินหยิบให้เลขเซียมซี่9เอาเรื่องไป945หรือ645 945หรือ645นี่คือเลขเซียมซี่ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งบัตรที่นี่2ตัวเนี่ยบัตรที่นี่2ตัวบ้างหันก็48 48สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น FC พระทองแลทั่วโลก นะครับเนาะ ที่นี่ตี กับที่นี่ตัวกับที่นี่ก็สิคอลคอยแลนตัวถ้าเบิ่งเลขถูกตัว มันเลยไม่ยากเลยเบิ่งเลขถูกแล้วก็ล่าตัวเนาะพระทองแลครับครับครับ เบิ่งเลขถูกแล้วก็ลา ผู้ลังคนว่าพอทองแลนี่ มาหาทองโชคขอลาภนึกว่าเว้าเล่นเว้าหัวจริงจังเนี่ย เพิ่นว่า มันสิบ่ขัง ปู่ย่าดอนขุมเงินหรือสารต่างๆเพิ่นมัก พอต้องแลครับเพิ่นมักแบบนี้ล่ะ บักนี้มันบ่ซีเรียสดีมันตลกดีเขารอพอต้องแลก็ให้ตัวนะครับเนาะ ให้โชคให้ลาภเด้บ่เป็นให้กากๆเด้ ไป ใส่ล่ะ พาผู้เจ้าเบิ่งขอรอให้แลตัวพอกินข้าวแซ่บนี่ ก็นอนหลับกินข้าวง่ายแซ่บตัวกินข้าวกับหยังหนอหนึ่งปลาบ่ เดี๋ยวก่อน พาผู้เจ้าเบิ่งก่อน โอเคเลยตัวจังว่ากันคักๆอันดับแรกก็พาหมู่เจ้ามา เอาโชคเอาลาภก่อนตัว หิวเข่าวก็เอาไว้ที่หลังจะก่อนเด้ข่อยหิวเข่าวพาหมู่เจ้ามาเอาโชคเอาลาภจะก่อนเด้ เนาะครับเนาะ ของจริงเด้ข่อย หัวตัว อ่ะ มาบัดที่นี่ มาหยังล่ะพาหมู่เจ้าไปเบิ่งข่อยลอกข่อยเลย นี่ นี่ล่ะหามันสิลืมแต่ว่ากระเป๋านี่ปิดแล้วไอ้กระป๋องทูบยังตั้งอยู่นี่นี่ละสิ่งลืม ให้ตัวเขาเห็นก่อน นะครับเนาะเบิ่งกันนะขอเราแค่แลอันนี้ก็ได้เบิดแต่ผู้ชมเอ้ย บ่ต้องเว้าหลายยายห้างดอกเงินงวดนี่เอาปังๆเอาแตะเลขทูบกับเลขเสียมซี่สองอย่างจบขอเราแค่แลบ่ ปานใดดอกเนาะ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื้อดอก เดี๋ยวค่อยสิลืมตัวนี้จากหัวตัวนี้ ตัวหนานี่มีหยังหนอ จักละ ไป เห็นเรียกยุดใบไม้ใบหยังตะกี้โอ้ยอย่างงามเลยกล่องตัดก้อนซะแล้วพอต้องเดินคนแล ประสันมูเจ้าถือตัว มันยังอยู่ นี่กัน ที่นี่เลขทูบกับไม้ เห็นแล้วล่ะตัวหนึ่ง ผมเคยไม่เลิกเก่าแล้วนะ เก่าคือเปลี่ยนเบิ่งเอาเด้อเป็นเก่าหนึ่งเอาเด้อลงกันอยู่เด้นี่เอาพานเงินมาเบิ่งกันนะ พานเงินปู่ย่าดอนคุ้มเงินขอ เชิญท่านพานเงินลงมาให้ผมส่องโชคลาภเลยนะครับ พานเงิน คุณพานเงินก็ ให้ FC ผู้ค้าเห็นหน่อยนะครับเลขไทยลงที่หนึ่ง ผู้ค้า ผู้กากับผู้ค้าคือกันตัว เออแมนอยู่ผู้ค้าดอกเว้ย เอา ผู้ค้าคือสิวางครับ โอ้ย เจ้าเปลี่ยนคำใหม่เนี่ย ขาว่านี่แม่ โอ้ยมันบ่ได้แปลแนวนั้นบ่แม่นแปลขาแล้วนั้น เอา เป็นคักๆกันนะ เจ้า ก็คือเลยเบิดแล้วนะครับเนาะแต่ว่าเป็นเก้าหนึ่งแล้วล่ะนะ เตือนเลยนี่เก้าหนึ่งนี่ เรียกทูบนี่ใหม่สองตัวแล้วล่ะแต่ที่นี่ เดี๋ยวจะก่อนใจเย็นตัวเฮา ก็ไผอยู่นี่เฮากับไข่นี่แหล้ว ไป โอ้ สังกะสีมีบ่สังกะสีต้องไปขับเรืออยู่สังกะสีก็แม่นเด้ท่านผู้ชมเห็นโชคลาภอีหยังบ่ อยู่ข้างในผู้ใดนี่ พอต้องเรียกเห็นเลขโอ้งามครับเอาบ่ท่วงดอกยุ่มให้หมู่เจ้าเบิ่งเอา แคบไว้เด้อครับนะหน้าบัดที่นี่มาส่องเบิ่งปู่ย่าดอนคุ้มเงินผู้เพิ่นนั่ง นี่นะครับเด้อนี่ ผู้เพิ่นมีอิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์มันอิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ บุญบารมีสูงส่ง10บ้านซาหาบ้านลือ ให้กดนี้ดีกดใส่เนาะครับเนาะ เบิ่งคักๆก็เบิ่งคักๆขอโชคขอลาภนำเพิ่นก็ได้ตัว อย่าตีงหลาย ครับครับครับ นี่นะครับเด้อปู่ย่าดอนขุมเงินผู้เพิ่น บุญบารมีหลาย พอทองแลมาหอดมาถึงบ่เคยพอทองแลกลับบ้านมือเป่าจักเถือ ปู่ย่าดอนขุมเงินผู้ศักดิ์สิทธิ์ เนาะครับเนาะให้ผู้ขาปังๆเราเด้องวดนี่ อย่าให้ได้ อย่าให้พลาดนะว่าไง อย่าให้พลาดนะครับเด้อมันก็นะ เบิ่งอันนี้เพิ่นก็นะแนวตั้งน้ำเพิ่นต้น เขาเอิ้นหยังเนาะ กระโปงเผาไหม ตรงนี้เด้อมีหยังอยู่ในกระโปงเผาอยู่หม่องตั้งน้ำเพิ่นนั่นล่ะเขาเอิ้นลืมชื่อเนาะ แนวตักน้ำมันน่ะอยู่อาศัยแองเนี่ย สมัยนั้นโอ้ยเพิ่นมีแองดินเพิ่นนี่ บ้าน สังพอเพิ่นเอาแองน้ำไปตั้งไว้หน้าบ้านคนผ่านไว้เพิ่นมาเพิ่นเอานี่แล้วเป็นแนวตัก คนดื่มแล้วครับเนาะสมัยนั้น เอานี่หยังอยู่ในอันหมองตักน้ำเพิ่นนั่น เห็นยังไงคือยังสั่นเห็นยังสั่นคือยังไงเนาะครับเนาะไป บัดที่นี่ตีมาแล้วเรียกทูบไข่ อยากหัวตัวกันลืมปึ๊บ แนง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 กระทันผู้ชมว้าวงามตัวนี้แม่ ปูญาดอกเงินนี่ ประดับไปเข้าฝันปานนั้นบนธรรมดาตัวนี้เอาเบิ้ง914 914ขณะพระท่านแล้วเจ้า หมายว่าท่านเบิดเจ้าทวงเจ้ากะเราบ่เจ้าแล้วสิเลข4ตัวสุดท้ายไป แต่ว่าตู้กลางอันหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าตัวอยู่เทิงๆนั่น เก้าเบิ้ง นี่ก่อน คันแม่นกล้องตัดตอนนี้นี่ไปเลยเด้บ่มี AP 2เด้ คันสมมุติว่ากล้องตัดตอนนี้มันมักตัดตอนที่จบเด้ ท่านผู้ชมกล้องข่อย เอาเบิ่งเอาน่ะมัน914บ่ เบิ่งเอาคักพร้อมกัน นี่แหละครับ914ดีแล้วล่ะผู้เจ้า เบิ่งเอาเด้อ ครับนี่แหละครับ914บ่ค่อยชัดปานใดดอกแต่ว่าเห็นเป็นรูปร่างเป็นเลขเบิดล่ะ นี่ครับเด้อ914โอ้ยขออภัยครับ นี่แหละครับ เอาเห็นกันคักๆเลย914แล้วครับเนาะอ่ะ พ่อมาที่นี่ ล่า เมียนอยู่ อ่ะมาที่นี่ นี่นะครับเด้อมาที่นี่ไป ต้องแล้วเจ้าครับครับครับ นี่นะครับเด้อนี่นะครับปู่ย่าดอนขุมเงินศาลปู่ย่าดอนขุมเงิน พอท้องแลคนเดิม เหลือมาคารวะมาหอดมาถึงท่าน มาขอโชคขอลาภ นะครับเนาะอ่ะมาที่นี่ของกุศิลาในภาพที่ละ นี่นะครับเด้อ ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมขอลา ปู่ย่าดอนขุมเงินผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภพ่อทองแหล่คนเดิม นะครับเนาะ ผมสิกลับบ้าน ไปหากินข้าวง่ายให้ผู้ขาเดินทางกลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับว่าFC ครับ เพิ่นให้แล้วครับนะปู่ย่าดอนขุมเงินผู้ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้โชคลาภใหญ่หมู่เจ้าแล้ว เลขไทยรางวัลที่หนึ่ง เพิ่นก็ให้945 945หรือ645แล้วก็เลข2ตัว เพิ่นก็ให้48 48 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น มันเป็นแนวทางนะครับเด้อ เอา มื้อนี้ให้หมู่เจ้า พ่อทองแหล่ก็สิขอลาหมู่เจ้า หากินของง่ายให้หมู่เจ้าเดินทางทั้งไปทั้งกลับแคล้วคลาดปลอดภัยไปทำการทำงานนะครับเนาะ อยู่ดีมีความสุข กินข้าวแซ่บนอนหลับ โรคภัยไข้เจ็บบ่มี อ่ะ ไปละ สวัสดีครับ